สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ล็อคกิ๊กก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆที่ให้มาในคลิปนี้เนาะก็จะมีของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม ของซองสุวรรณ ของเลขลับนางฟ้า ของเลขมีที่มา แล้วก็ของช.เชษฐ์ชัยเนาะค่ะสำหรับในคลิปนี้กับแนวทางของทั้ง 5 เซียน5สำนักเนาะ ในคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ FC แฟนคลับทุกทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ล็อกกี้ก็ย้ำอยู่เสมอเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจแล้วก็เข้ามาติดตามบ่ว่าสิมักเซียนใด ชอบเซียนใดกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเนาะเลขมีเข้ามีหลุดถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อกกี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ ฝากไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ล็อกกิ๊กได้เอามาให้ FC ได้ติดตามเนาะ ไว้พิจารณากันเตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะสำหรับผู้ใดมักเซียนใดชอบเซียนใดเป็นการส่วนตัว แล้วก็มานเฮงไปกับเพิ่นก็ดีใจนำค่ะสำหรับแนวทาง ดีๆที่เซียนๆให้มาเนาะทุกๆท่านเลยค่ะ ในคลิปนี้ล็อกกี้ก็สิสรุปแนวทางของเด่นเก้าเซียนไปพร้อมเนาะเพื่อคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะบ่รู้ว่าเด่นเก้าเซียนมีใครบ้าง เด่นเก้าเซียนก็จะมีของเซียนหนุ่มเซียนซุ้มเซียนจิระเลขล็อกกิ๊กเลขลับนางฟ้า มาดามคำนวณ เลขมีที่มาช.เชษฐ์ชัยแล้วก็ของซองสุวรรณเนาะค่ะ ของเด่นเก้าเซียน ล็อกกิ๊กสิเอามาให้ FC ได้ติดตามกันก่อน ส่วนสรุปรวมเซียนทุกสำนักก็คงสิยกยอดไว้เป็นคลิปสุดท้าย เพราะว่าเซียนๆก็ยังให้มาบ่ทันได้ครบเนาะแอดยังรวบรวมเลขเด่นเลขจับคู่ยังบ่ได้เต็มที่เนาะค่ะจั่งใดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วก็อดใจรอเนาะค่ะแนวทาง เด่นรวมเซียนทุกสำนักอดใจรอกันก่อนเนาะ นะในคลิปนี้เราก็มาตามเอา แอดจะสรุปเด่นก่อนแล้วกันเนาะ แล้วคงไปเบิ่งแนวทาง มันอาจจะเป็นข้ามขั้นตอนแน่แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากเบิ่งเด่นกันก่อนเนาะ มาเบิ่งแนวทางของเด่นเก้าเซียนเนาะเก้าเซียนกับเก้าสำนักที่ รวบรวมกันมา เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาตัวเด่นค่ะ เด่นที่5เนาะให้เด่น7กับ5มา เพราะว่าชนกันหลายที่สุดเนาะค่ะสำหรับของเก้าเซียน ก็เข้าไปที่เด่น5ค่ะ แต่ว่าจับคู่ชนเนาะ ไม่ถึงไปบ่ฮอดเนาะได้78ออก68 86เนาะค่ะ แล้วก็ชนกันหลายที่สุดก็มี56กับ57ออก4ออก54เนาะ สรุปก็คือเข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นยังเดินดีสำหรับแนวทางของเด่นเก้าเซียน เอางวดที่ผ่านมาก็เข้า สำหรับเลขจับคู่ที่60ชนกันหลายที่สุดเนาะแล้วก็เข้าที่เด่นที่8เด่นที่6 ตามต่อต่องวดค่ะ แอดสรุปมาให้แล้วสำหรับเด่นเก้าเซียน ว่าแนวทางมีชนกันมีตัวใดแน่อ่ะงวดนี้แคปหน้าจอ เดี๋ยวคลิปสุดท้ายเนาะเดี๋ยวแอดจะเอาไปเรียงกันให้เบิ่งแคปหน้าจอเตรียมตัวเนาะสำหรับเด่นเก้าเซียนเด่นเจ็ดเซียนแล้วก็รวมเซียนทุกสำนักสำหรับของเด่นเก้าเซียนสรุปในคลิปนี้ เลขเด่นเด่นที่1กับ2ค่ะ ชนกันหลายที่สุดเนาะ1กับ2มาแรงสำหรับเก้าเซียนเนาะค่ะ จับคู่ชนให้ที่15 13 23แล้วก็26ค่ะ ที่ชนกันหลายที่สุดเนาะกับแนวทางของเด่นเก้าเซียนอ่ะมักบอชอบบอตัวเด่นตัวจับคู่ชอบก็ลองไว้พิจารณากันเนาะแคปหน้าจอไว้แต่เนิ่นๆเนาะแอดจะลงให้ก่อนเลย อาจจะบ่ได้รอรวมเซียนบัดนี้มันจะโดนเนาะต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ งวดวันจันทร์หลุดไปเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าตัวจับคู่ที่60เนาะค่ะ60ออก06งวดที่ผ่านมางวดนี้เข้าแต่ตัวเด่นค่ะ ให้เด่นที่7กับ5เข้าที่5เนาะตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้ที่78ออก68 58ก็ให้มาแต่ออก68เนาะข้ามแนวทางของเซียนหนุ่มเอาพ่อใหญ่หนุ่มเซียนหนุ่มรัฐบาลไทยผู้ใดที่ถามหาเนาะแอดจะเอาไปลงทางช่องเซียนหนุ่มเนาะค่ะ พิมพ์คำว่าเซียนหนุ่มเนาะค่ะเราจะมีผู้ชายใส่เสื้อแดงยืนกอดอกอยู่เนาะนะคือช่องที่เราคลิกเอารัฐบาลไทยไปลงตรงนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าเอาแยกออกจากกับลาวเนาะแต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ลงแนวทางของไผอยู่เซียนๆมันก็เริ่มให้มาแล้วหลังจากคลิปนี้หรืออาจจะเป็นมื้ออื่นเราคลิกสิลงรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะ รัฐบาลไทยเนาะต่อค่ะของเซียนหนุ่มต่องวดสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ผู้ใดตามผู้ใดสิตามของเพิ่นเตรียมตัวไว้ค่ะ เด่นที่2ค่ะรองที่1 2ตัวให้ที่21 23 13แล้วก็15ค่ะ เน้นที่23กับ21ค่ะ เลขเบิ้ลที่11กับ22 3ตัวให้ที่021 112แล้วก็015เน้นที่012ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลข3ตัวของเซียนหนุ่มค่ะแคปหน้าจอเนาะไปต่อเนาะค่ะเนาะซองสุวรรณค่ะ มีใครหมานเฮงบอสำหรับสายวิ่งสายรูด แต่ว่าจับคู่เด่นจับคู่ชนบ่มาเนาะค่ะ ไม่มาไม่ผ่านเนาะต้องขออภัย FC สำหรับคนที่ตามของซองสุวรรณแต่ว่าเลขเด่นมาทั้งสองเนาะค่ะมาทั้งบนทั้งล่างสำหรับแนวทางของซองสุวรรณ ตามต่อค่ะสำหรับวันพุธ วันพุธที่ 6 แนวทางต่องวดสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของซองสุวรรณให้เด่นที่ 1 กับรอง 9 ค่ะ เด่น 1 รองที่ 9 สองตัวให้ที่ 95 97 15 17เนาะค่ะ เน้นที่ 15 กับ 17 ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางกับตัวเน้นตัวเจาะเลข 15 กับ 17 เนาะ เบิ้ลที่ 99 กับ 11 สามตัวให้ที่ 915 991 แล้วก็ 917 เน้นที่ 915 กับ 917 ค่ะสำหรับแนวทางของซองสุวรรณต่องวดนะคะ แคปหน้าจอเด้อ ไผมักไผชอบรักเดียวใจเดียวเป็น FC แฟนคลับเพิ่นเตรียมตัวไว้ค่ะ ตามต่อที่ของเลขลับนางฟ้าค่ะ เข้าตัวเด่นคือกันค่ะ เข้าตัวเด่นให้ทั้ง 84 85 ข้ามเนาะค่ะ 86 ไม่มา แล้วก็บ่มีติดมาให้เลยเนาะ ตามไม่ค่ะ ไปต่อสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้า ต่องวดวันพุธค่ะ แคปหน้าจอโลดเนาะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของ อ้าว ของเลขมีที่มา แอดก็เรียงผิดขออภัยหลายๆ คงบ่ได้ตัดบ่ได้ต่อดอกคงสิหายาก เดี๋ยวไปต่อกันเลยเนาะ ของเลขลับนางฟ้าค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของลับนางฟ้าเนาะ เด่นที่ 5 ค่ะ เด่นที่ 5 รองที่ 3 สองตัวให้ที่ 39 59 31 แล้วก็ 51 เนาะ เน้นที่ 59 กับ 51 ค่ะสำหรับแนวทางเลข 2 ตัวกับตัวเน้นเนาะค่ะ เบิ้ลที่ 33 กับ 55 สามตัวให้ที่ 359 351 335 เน้นที่ 359 กับ 351 ค่ะ ของเลขลับนางฟ้ากับเลข 3 ตัว กับตัวเน้น 2 หางเนาะ เด่นที่ 5 ค่ะ สองตัวก็เน้นที่ 59 กับ 51 ค่ะ ของลับนางฟ้า ตามต่อ ของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาให้เด่นที่ 7 กับ 5 เนาะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวรองเนาะ รองที่ 5 จับคู่ไปบ่ฮอดค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ให้ 53 54 ไปใส่เนาะไม่มาเนาะ เสียดายสำหรับของเลขเลขมีที่มา ตามต่อค่ะไปไหมสำหรับผู้ใดที่เป็นตัวยงรักเดียวใจเดียวนะรูดต่อไปต่อสายวิ่งสายรูดงวดนี้ให้เด่นที่ 2 ค่ะ รองที่ 0 สองตัวให้ที่ 06 26 08 28 เน้นที่ 26 กับ 28 ค่ะ เบิ้ลที่ 00 กับ 22 สามตัวให้ที่ 026 028 แล้วก็ 002 เน้นที่ 026 กับ 028 ค่ะสำหรับแนวทางเลข 3 ตัวของเลขมีที่มาเนาะค่ะ สองตัวก็เน้นที่ 26 กับ 28 นะคะ เด่นที่ 2 เนาะของเลขมีที่มาแคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อที่ของช.เชษฐ์ชัย ของช.เชษฐ์ชัยงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ ให้เด่น7กับ9 9ไปอยู่ข้างหน้าค่ะ 9ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ตามต่อเลยไปไม่เนาะค่ะ ต้องขออภัย FC ที่แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะงวดที่แล้วเขาตัวเด่นบ่งวดที่แล้วเขาเด่นที่0ค่ะ งวดนี้หลุดเนาะ ตามต่อค่ะ สายวิ่งสายรูด เตรียมตัว มักวิ่งมักรูด กับช.เชษฐ์ชัยหรือจะเป็นตัวเน้นตัวจอเนาะสำหรับแนวทางวิ่งรูดของเพิ่นให้เด่นที่4กับ2เด่นที่4รองที่2ค่ะ2ตัวให้ที่26 27 46 47เน้นที่46กับ47ค่ะ เบิ้ลที่22กับ44 3ตัวให้ที่246 247แล้วก็224เน้นที่246กับ247ค่ะ แนวทางของช.เชษฐ์ชัยกับตัวเน้นเลข3ตัวเนาะค่ะแคปหน้าจอเนาะกับแนวทางของช.เชษฐ์ชัยกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นที่4 2ตัวเน้นที่46กับ47 3ตัวเพิ่นก็เน้นที่246แล้วก็247ค่ะ อันนี้ของเลขมีที่มา ของเลขลับนางฟ้า ของซองสุวรรณของเซียนหนุ่ม นี่ก็จะเป็นสรุปเด่น9เซียนเนาะหน้าจอค่ะ มักเซียนใดจับเซียนนั่นเนาะหรือจะมักเลขเด่นรวมเซียนของเก่าเซียนสำหรับผู้ใดที่รอคอยแนวทางของเด่น7เซียนแล้วก็รวมเซียนทุกสำนักรอก่อนเนาะค่ะได้แนวทางมาครบละแอดจะลงให้ทันทีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนทุกๆท่านทุกๆสำนักเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านั้นคลิปใดๆก็จะตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางดีๆแล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม คนเก่าก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามายังรอคอยแล้วก็ยังอยู่เป็นหมู่แอด ยังให้กำลังแรงใจแล้วก็อยู่คู่กันตลอดเนาะค่ะอย่าเพิ่งหนีไปไสเด้อค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเนาะแล้วก็ FC คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งติดตามขอตามก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เปิดใจเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังแนวทางเนาะเลขมีเข้ามีหลุดล็อกกี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะแอดจะเอาแนวทางดีๆมานำเสนอให้อีกสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ